สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มจะพาท่านผู้ชมมาทำกระทงใบตองนะจ๊ะ ก่อนก่อนจะทำส้มก็จะมาตัดตองจ้ะตัดใบตองไปทำกลีบของเขา แล้วก็จะมาตัดต้นกล้วยเนี่ยไปทำฐานของเขาจ้ะ ก็ ส้มก็ขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยจ้า ขอบคุณนะจ๊ะมามาจะมาลงมือกันเลยจ้าส้มก็จะ ตัดต้นกล้วยก่อนแล้วก็ตัดตองแล้วก็ไปหา ดอกไม้มาประดับประดากระทงนะจ๊ะ มาเลยจ้ามา ตัดกันเลยจ้า ก็จะตัดต้นนี้แหละจ้ะก็มีต้นนี้ต้นใหญ่ ก็จะตัดทีเดียวนะจ๊ะเพื่อนๆก็ใช้มีดเนี่ยจ้ะจะตัดจะตัดขนาดนี้นะจ๊ะก็พยายามจะตัดทีเดียวนะจ๊ะ หนึ่งสองสาม อู้ ทีเดียวจ้ะเพื่อนๆโอ้ ก็โอเคอยู่จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวส้มจะห่อเข้าจ้ะเพราะว่าหน้าหนาวก็ ใกล้เข้ามาแล้ว เนี่ยจ้ะ อันนี้ก็ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่จ้ะเพื่อนๆก็คงจะเป็นกระทงเล็กๆแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีจ้ะ เดี๋ยวส้มจะไปตัดเอาเอาสองอันจ้ะเพื่อนๆ ก็ นี่จ้ะเพื่อนๆโอ้โอ้ล่วง <laughs> ก็ ตัด พยายามประมาณสักสองนิ้วนะจ๊ะความหนา ความหนาประมาณสองนิ้ว จะหนาหน่อยจ้ะ ไม่ไม่ทำบางนะจ๊ะเพราะว่าไปซื้อ ซื้อเอ่อพินอะไรนะเขาเรียกอะไรนะไม้ไม้กลัดมา เข็มเข็มปากมาประมาณสองนิ้วนะจ๊ะ ก็ไม่อยากให้เขาโผล่เดี๋ยวจะตำมือเอาจ้ะ โอ้ย นี่จ้ะ ก็ขนาดนี้ เดี๋ยวจะทำอีกอันหนึ่งจ้ะส่วนที่เหลือนั้นส้มก็จะจะเอาหยวกของเขาไปทำกินนะจ๊ะเนี่ยจะหยวกของเขา เดี๋ยวจะเอาที่เหลือไปทำกินจะเอานี่เป็นกระทง และในช่วงนี้ส้มก็จะมาตัดตองนะจ๊ะเพื่อนๆก็ไม่รู้ว่าจะพอไหมสองสองกระทง แต่พอไม่พอก็ต้องลองสักตั้งหนึ่งนะจ๊ะ ก็ใบใบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนี่ยจ้ะ ก็วันนั้นตัดไปหมกปลานะจ๊ะเพื่อนๆก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวส้มจะตัดให้หมดเลยจะตัด ตัดตั้งแต่ต้นเลยจะตัดเอาไปห่อห่อเขานะจ๊ะหน้าหนาวเห็นเขาบอกว่า อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าเออ จะ อะไรนะจ๊ะน้ำค้างจะเป็นน้ำแข็งนะจ๊ะเพื่อนๆก็เลยจะจะต้องห่อเขานะจ๊ะ ห่อเขา ก็ตัด ตัดช่วงนี้ไปทำกระทงก่อนแล้วก็จะมา จะมาห่อเขานะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ก็คาดว่าก็คงจะจะพออยู่จ้ะ สองกระทง ก็มีแต่ มีแต่ใบเล็กๆ ใบสั้นๆนะจ๊ะ แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็มีต้นใหญ่นี้ด้วย นี่จ้ะ ก็ได้อยู่จ้ะ โอเค และในขณะนี้ ส้มก็จะให้พี่รอนตัด ลูกเบอร์รี่ฮอลลี่นะจ๊ะ holly berry จ้ะ เดี๋ยวพี่รอนตัดให้สักสามกิ่งจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็ ตัดไปประดับกระทงนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็ได้มาแล้วอันหนึ่งเนี่ยจ้ะ นี่นี่อันที่สองจ้ะ เขาสูงเขาสูงนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็เลยตัด เอ่อ เออเรามาอยู่ในต่างแดน อะไรที่เป็นสวยๆ หาได้ในสวนก็ จัดการเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวว่า จะไม่สวยจ้ะ นี่จ้ะ แล้วอีกกิ่งนี้พี่รอนก็จะตัดจ้ะ ก็ถ้าเห็นสวยๆ ก็ตัดไปเลยจ้ะ หาหาได้ในสวนเรา นี่จ้ะ แล้วทีนี้ พี่รอนก็ตัดให้เสร็จแล้ว เดี๋ยวส้มจะจะเก็บดอกนางฟ้าเต้นรำไป ไปประดับด้วยจ้ะ น้องแจ็คก็จะมาช่วยเก็บดอกนางฟ้าเต้นรำด้วยจ้ะเพื่อนๆ ดูสิ น้องแจ็คทำอะไรลูก <laughs> น้องแจ็คจะมาช่วยแม่ส้มเหรอ นี่จ้ะ ก็ทีที่แรกส้มก็ว่าจะ เก็บเอาที่ร่วงตาม พื้นนะจ๊ะเพื่อนๆ แต่ว่ามันไม่ มันไม่สวยเลยจ้ะ หมอง ก็เหี่ยวอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาบนต้นเลยจ้ะ ก็เอาเอาดอกบานของเขาจ้ะ จะไม่เอาดอกตูม นี่จะเอาดอกบานเขาก็ เก็บ เก็บไปเลยจ้ะ เก็บ ขนาดนี้ นี่จ้ะ เดี๋ยวเก็บให้เสร็จแล้วค่อยมา ชมกันเลยจ้า ของที่จะทำกระทงเราก็ได้มาแล้วนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะใบกล้วยก็สั้น สั้นไปแต่ก็ โอเคอยู่จ้ะ แล้วก็ดอกไม้ ที่จะประดับ แล้วก็มี staple อันนึง แล้วก็มีเข็มเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวธูปเทียน ค่อยไปเอาทีหลัง มาเลยจ้ะเพื่อนๆ มาจัดการกันเลยจ้า ที่รองส้มก็ทำเสร็จแล้วนะจ๊ะ ส่วนใบตองนี้ก็ความยาวอยู่ที่ประมาณห้าหรือหกนิ้วจ้ะ แล้วเนี่ยจ้ะ ก็ใบตองไม่ไม่ไม่ยาว แล้วก็ความกว้างอยู่ที่สามนิ้วครึ่งจ้ะ และเอ่อแล้วเราก็มาพับครึ่งจ้ะ เอาเอานวลเข้าไปข้างใน แบบนี้จ้ะ นี่ทำกลีบนะจ๊ะ แล้วก็พับครึ่งอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ แล้วก็แบบนี้จ้ะ สองข้างเลย แบบนี้ แต่เราจะจับข้างนี้ไว้ แต่ข้างนี้เราจะหมุนนะจ๊ะ หมุนไปแบบนี้ เนี่ยจ้ะ ให้ได้แบบนี้ แล้วเราก็เอาไขว้กันแบบนี้ แล้วก็ติด staple เลยจ้ะ ติดไปเลย นี่จ้ะ เราก็ได้ไปแล้วอันนึง นี่จ้ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งนึงนะจ๊ะ พับครึ่ง แล้วก็ครึ่งอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็แบบนี้พับอีก แล้วก็พับอีก ง่ายมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ส้มก็ได้มาจาก YouTube นะจ๊ะ นี่จ้ะ แล้วก็เอาอันนี้ไว้ แล้วอันนี้ไขว้ไปข้างข้างหลังแบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็ขวาทับซ้ายจ้ะ แบบนี้ แล้วก็ติด นี่จ้ะ ก็ติดเข้าไปใกล้ๆอีกหน่อยนึง แล้วก็ตกแต่งนะจ๊ะ ตกแต่ง ตัดออกแบบนี้ อันนี้มันจะใหญ่ไป เราก็เอามาทาบกันแบบนี้แล้วก็ตัดจ้ะ นี่ก็ได้แล้วจ้ะสองอันกลีบของเขา เดี๋ยวทำให้เสร็จแล้วจะมาใส่ให้ชมจ้า กลีบกระทงส้มก็ทำเสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ส้มก็จะเอาใส่เลยจ้า ก็จะเอาใส่แบบนี้ ก็เอาเข็มติดเข้าไป ก็ทำกลีบของเขา ทีแรกส้มว่าจะทำสองชั้น แต่สองชั้นไม่ได้จ้ะ เพราะว่ามันเล็ก ก็คงจะทำชั้นเดียวนะจ๊ะ ชั้นเดียวก็คงไม่เป็นไรจ้ะ ก็ขอให้ได้เป็นกระทงก็พอแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ก็ปักลงไป ก็ห้าห้ากลีบก็พอแล้วจ้ะจ้ะ นี่จ้ะก็เรา เราก็ใช้ ธูปกับเทียนปักตรงกลางจ้ะ ธูปสามดอกแล้วก็เทียนสองอันนะจ๊ะ ธูปก็ซื้อที่ร้านเอเชียจ้ะ ส่วนเทียนนั้นก็ซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเขาขาย ช่วงไอ้ที่วันเกิดนะจ๊ะสำหรับสำหรับวันเกิด แล้วเราก็ใส่นี่จ้ะ ใส่ดอกไม้ลงไป ดอกนางฟ้าเต้นรำที่ไปเก็บมานะจ๊ะเนี่ยจ้ะ ส้มก็ตัดตรงนี้ออกแล้วก็ตัดตรงนี้ออก จะได้สั้นๆนะจ๊ะ นี่จ้ะก็ใส่ลงไป ก็ใส่ลงไปจ้ะสวยๆก็ตกแต่งเอาจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ เบอร์รี่ที่เราเก็บมาก็ใส่ ใส่ไอ้ตัวนี้จ้ะใส่เข้าไปแล้วก็จิ้ม จิ้มเลยจ้ะ จิ้มตรงนี้ เพิ่มความสวยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะ อุ้ยร่วงก็จิ้มไป นี่จ้ะ แค่นี้ก็ได้ ลอยกระทงแล้วจ้า ถึงจะไม่ใหญ่ก็โอเคจ้ะ ดีกว่าไม่ได้ทำเลยนี่จ้ะ เสร็จแล้วขอบคุณนะจ๊ะ ในที่สุดเราก็ได้ลอยกระทงแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามนะจ๊ะ ขอทุกท่านจงโชคดีมีความสุข แล้วก็สุขสันต์ในวัน ลอยกระทงนะจ๊ะ happy happy จ้า สวัสดีจ้า